ตอนที่ ยี่สิบสี่ ทักษะ โดยไม่รู้ตัวเจียงหยางหูหันไปมองที่ฝูงชนก่อนที่จะพยักหน้าของเขา เอาละน้องสี่ไปที่ห้องของเจ้าแน่นอนเจ้าต้องบอกข้าว่าเจ้าเอาชนะกาดิยุนได้อย่างไร และจากนั้นในคืนนี้ข้าจะลากคอเพื่อนสนิทข้ามาฉลองกัน เจี้ยนเฉินยิ้มอย่างมีความสุขให้กับพี่ชายของเขา พี่ใหญ่ข้าสามารถสอนท่านได้ถึงวิธีการที่ข้าเอาชนะกาดิยุน แต่ได้โปรดลืมเรื่องการฉลอง ได้ข้าจะฟังเจ้ามาสิน้องสี่กลับไปที่หอพักของเจ้าสำหรับที่นี่มันมีเสียงดังมากเกินไปเจียงหยางหูเริ่มต้นที่จะดึงน้องชายของเขากลับไปยังทิศทางของหอพัก เจียงหยางเซียงเทียน ก่อนที่เจี้ยนเฉินจะก้าวเดินออกไป น้ำเสียงที่อ่อนโยนและไพเราะร้องเรียกเขา ได้ยินน้ำเสียงที่คุ้นเคยเจี้ยนเฉินรู้สึกว่างเปล่าไปชั่วครู่ ก่อนที่จะหันไปรอบๆมองไปที่ผู้ที่เรียกเขาไว้เขาจดจำในก้าวเดินของเด็กสาวที่วิ่งเข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวสวยที่ได้นั่งถัดจากเขาในหอหนังสือก่อนหน้านี้ หือ เจี้ยนเฉินถามในขณะที่มองไปที่เด็กสาวคนหนึ่ง ผู้ซึ่งงดงามล่มเมือง น้ำเสียงของเด็กสาวราวกับกระแสน้ำที่อ่อนโยน นางหัวเราะอย่างมีความสุขนางกางแขนอย่างช้าๆเผยให้เห็นกระเป๋าเงินของนางกล่าวออกมาอย่างมีความสุขว่าเจียงหยางเซียงเทียนเจ้าทำให้ข้าชนะพนันหนึ่งร้อยเหรียญมุ่งนี้ข้าต้องขอบคุณเจ้าจริงๆน้ำเสียงของนางที่นุ่มนวลเป็นพิเศษและยังน่าฟังเป็นอย่างมาก คล้ายกับว่านางจะเป็นนกจากฝนซึ่งร้องเพลงในวันที่เงียบสงบ เมื่อได้ยินอย่างนี้แล้วเจียงหยางหูดูเหมือนจะได้ตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างกระทันหัน เขาตบหน้าผากของเขาไอหยา ข้าจำได้ว่าข้าพนันไปถึงหนึ่งร้อยเหรียญม่วงนั่นเป็นเงินที่ข้าเก็บหอมรอบริบมาทั้งหมดและข้ายังไม่ได้ไปรับเงิน น้องสีเจ้าล่วงหน้าไปก่อนพี่ใหญ่ของเจ้าจะรีบตามไปหลังจากที่ได้รับเงินแล้ว และพร้อมกันนั้นเจียงหยางหูได้หายไปราวกับสายลม กลับไปที่ฝูงชนที่ซึ่งวางเดิมพัน มองไปที่เจียงหยางหูที่วิ่งกลับเอาเงินของเขา ช่วยไม่ได้ที่เจี้ยนเฉินจะหัวเราะออกมา ในขณะที่เด็กสาวค่อยๆเดินไปหาเจี้ยนเฉินเพ่งพิศใบหน้าหล่อเหลาด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็นของนาง สวัสดี เจียงหยางเซียงเทียนชื่อของข้าคือโยเยโวข้ามีคำถามที่จะถามเจ้า เจี้ยนเฉินหัวเราะและตอบว่าแม่นางโยเยโวถ้าเจ้ามีคำถามเจ้าก็ถามมาได้เลยแต่ข้าไม่สามารถรับประกันเรื่องคำตอบนั้นได้ ไม่ต้องกังวลโยเยโวหัวเราะเบาๆก่อนที่จะถามเจียงหยางเซียงเทียนความแข็งแกร่งของเจ้านั้นเพียงแค่ระดับแปดของพลังเซียนจริงหรือ เจี้ยนเฉินลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะพยักหน้านั่นถูกต้องในขณะนี้ข้าอยู่ในระดับแปดของพลังเซียนแต่ข้ามีความรู้สึกว่าข้าจะสามารถตัดผ่านขึ้นไปถึงระดับเก้าได้ในเร็วๆนี้ โยเยโวรู้สึกประหลาดใจหลังจากที่ได้ยินคำตอบของเขานางอุทานออกมาด้วยความแปลกใจเจียงหยางเซียงเทียนเจ้าหมายความว่าจริงๆแล้วเจ้ายังไม่ถึงระดับเซียน น้ำเสียงของนางเต็มไปด้วยความสงสัยเห็นได้ชัดว่านางไม่เชื่อเขาแม้แต่น้อย เมื่อสังเกตเห็นความไม่เชื่อถือในน้ำเสียงของนางเจี้ยนเฉินขมวดคิ้วของเขาและได้พูดจาหยอกล้อแม่นางโยเยโวดูเหมือนว่าข้าจะตอบคำถามของเจ้าไปแล้วแม้ว่านางจะเป็นสาวงามล่มเมืองเจี้ยนเฉินก็มองนางไม่ต่างไปกับหญิงสาวทั่วไป โยเยโวโบกมือของนางเป็นการขอโทษในทันทีขณะที่นางหัวเราะข้าขอโทษเจียงหยางเซียงเทียนข้าเพียงแต่ประหลาดใจเกินไปข้าหวังว่าเจ้าจะไม่เก็บสิ่งที่ข้ากล่าวไปครุ่นคิด เสียงของนางหยุดลงขณะที่เจียงหยางหูวิ่งกลับมาพร้อมกับใบหน้าที่มีความสุขและถุงเงินเมื่อเขามาถึงข้างเจี้ยนเฉินเขาก็โยนถุงเงินเล่นในขณะที่เขากล่าวออกมาน้องสี่พี่ใหญ่ของเจ้าเป็นคนที่ชาญฉลาดมากในเวลาน้อยกว่าครึ่งชั่วยามข้าหาเงินได้หนึ่งร้อยเหรียญม่วงหนึ่งร้อยเหรียญม่วงไม่ได้หมายถึงเงินจำนวนเล็กน้อยมันเป็นเงินจำนวนมากสำหรับสามัญชนและสำหรับผู้ที่มีอันจะกินมันก็เพียงใช้ซื้ออาหารที่เรียบง่ายไปตลอดชีวิตหนึ่งร้อยเหรียญม่วงสามารถเลี้ยงครอบครัวที่มีเพียงสามชีวิตไปได้ชั่วชีวิต จ้องมองที่ถุงเงินในมือของพี่ชายเขาเจี้ยนเฉินเริ่มเผยยิ้มและกล่าวว่าแม่นางโยเยโวเมื่อเจ้าไม่มีคำถามอื่นดังนั้นข้าขอตัวอำลา โยเยโวส่งยิ้มกลับไปให้เขานั่นดีแล้วข้าไม่รั้งเจ้าอีกต่อไปข้ายังอ่านหนังสือของข้าไม่จบดังนั้นข้าจะย้อนกลับไปยังหอหนังสืออีกครั้งเจียงหยางเซียงเทียนข้าหวังว่าจะได้พบเจ้าอีกในภายหลัง ไม่นานหลังจากนั้นเจี้ยนเฉินนำทางพี่ชายของเขากลับไปที่หอพักของเขาและปิดประตูหลังจากพวกเขาทั้งสองเดินเข้ามาด้านในทันใดนั้นเจียงหยางหูถามอย่างคนใจร้อนน้องสี่เจ้าควรจะบอกข้าว่าเจ้าเอาชนะกาดิหยุนได้อย่างไรและเจ้าแข็งแกร่งเช่นนี้ได้อย่างไร หรือแท้จริงเจ้านั้นไม่ใช่พลังเซียนระดับแปดแต่เจ้าคือเซียน ในขณะที่เขาพูดใบหน้าของเจียงหยางหูไม่อาจปกปิดความร้อนใจไว้ได้เขารอคอยคำตอบด้วยใบหน้าที่ตื่นเต้น เจี้ยนเฉินส่ายหน้าเบาๆไม่ใช่พี่ใหญ่ความแข็งแกร่งของข้านั้นอยู่ไม่ไกลจากระดับเก้าขณะที่การก้าวสู่ระดับเซียนข้าเชื่อว่าข้ายังคงห่างไกลจากมันมากนัก เจียงหยางหูมองไปที่เขาอย่างมีข้อสงสัยน้องสีถ้าเจ้าบอกว่าเจ้ายังไม่ได้ก้าวถึงระดับเซียนเช่นนั้นแล้วเจ้าเอาชนะกาดิหยุนได้อย่างไร เจี้ยนเฉินหัวเราะออกมาแล้วตอบว่าฮ่าฮ่าข้าเอาชนะกาดิหยุนอย่างไร พี่ใหญ่ท่านไม่ได้เห็นการแข่งขันนั้นอย่างชัดเจนหรือ ศีรษะของเจียงหยางหูก้มลงอย่างหดหู่ในขณะที่เขาพูดอย่างละอายใจว่านั่นคือเออน้องสี่ที่จริงที่จริงแล้วข้าไม่สามารถที่จะเห็นการแข่งขันทั้งหมดอย่างชัดเจนเจ้าช่วยบอกพี่ชายของเจ้าได้หรือไม่แม้ว่าเจียงหยางหูได้เห็นการแข่งขันตั้งแต่ต้นจนจบแต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยการมองดูเพียงอย่างเดียวยกตัวอย่างเจียงหยางหูไม่สามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเจี้ยนเฉินรับหมัดของกาดิหยุนและโจมตีกลับด้วยหมัดที่ดูเหมือนจะเป็นเบาโหวงแต่แท้จริงมันยังถึงกับทำให้กาดิหยุนบาดเจ็บสาหัสได้เลยทีเดียว เจี้ยนเฉินนั่งอยู่บนเตียงของเขาจ้องมองเจียงหยางหูอย่างใจเย็นและกล่าวว่าพี่ใหญ่นั่นเป็นเหตุผลเดียวที่ลูกศิษย์ระดับแปดเช่นข้าสามารถเอาชนะผู้ที่อยู่ในระดับเซียนเช่นกาดิยุนได้ข้านั้นอาศัยทักษะบางอย่างเพื่อเอาชนะ ทักษะเจียงหยางหูร้องออกมาอย่างไม่อยากจะเชื่อเขาไม่แปลกใจเมื่อได้ยินเกี่ยวกับทักษะเพราะในสำนักแห่งนี้มีอาจารย์ที่มักจะพูดคุยเกี่ยวกับความรู้เรื่องทักษะส่วนตัวของพวกเขาในการต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในระดับซึ่งเท่าเทียมกันจะต้องใช้ทักษะที่แข็งแกร่งอย่างมากเพื่อที่จะชนะแต่ทักษะนั้นไม่ได้สอนกันง่ายๆแม้ว่าพวกเขาจะได้เรียนรู้มันแต่นั่นรวมถึงเรื่องประสบการณ์ในการต่อสู้และจุดที่ทำให้ทักษะนั้นจะสมบูรณ์ได้นั้นจะต้องหลอมรวมกับรูปแบบการต่อสู้ของพวกเขาเจียงหยางหูได้แต่สับสนไม่เพียงแต่เจี้ยนเฉินจะอายุน้อยกว่าเขาแต่เขาก็ยังเพิ่งมาถึงที่สำนักได้ไม่กี่วันช่วยไม่ได้ที่เจียงหยางหูจะได้แต่ตกใจเมื่อเขาเห็นว่าเจี้ยนเฉินได้เข้าใจทักษะนั้นอย่างถ่องแท้ น้องสี่เจ้าเรียนรู้ทักษะเช่นนั้นมาจากที่ใดกัน เจียงหยางหูถามออกอย่างสงสัยเจี้ยนเฉินส่ายหัวด้วยท่าทีเศร้าหมองพี่ใหญ่ข้าไม่สามารถบอกท่านได้ เมื่อได้เช่นนั้นเจียงหยางหูก็มีสีหน้าเศร้าหมองแต่สิ่งที่เจี้ยนเฉินได้กล่าวเพิ่มเติมหลังจากนั้นราวกับนำวิญญาณของเขากลับมาพี่ใหญ่ถ้าท่านอยากจะเรียนรู้ทักษะการต่อสู้นั้นข้าสามารถสอนท่านได้ นั่นจริงหรือนั่นมันเยี่ยมไปเลยน้องสี่เมื่อไหร่ที่เจ้าจะเริ่มสอนข้าในตอนนี้เลยหรือไม่เขาตื่นเต้นที่จะเริ่มต้นและต้องการที่จะเรียนรู้ทักษะที่น่าตื่นตาตื่นใจนี้ทันทีเมื่อเขาได้เรียนรู้ทักษะแล้วมันก็เป็นไปได้ว่าเขาจะสามารถท้าประลองกับเซียนผู้ซึ่งสามารถหลอมรวมอาวุธเซียนได้ด้วยพลังในปัจจุบันของเขา เจี้ยนเฉินหัวเราะพี่ใหญ่มันจะดีกว่าที่จะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ข้าจะรอท่านอยู่ในถ้ำทางทิศตะวันออกที่อยู่บริเวณด้านนอกของสำนักในเช้าวันพรุ่งนี้ เอาละน้องสี่ตกลงเป็นเช้าวันพรุ่งนี้ที่ถ้ำเจียงหยางหูรับปากแม้ว่าในสำนักจะมีอาจารย์หลายคนที่คอยสั่งสอนในการเรียนรู้ทักษะการต่อสู้เขารู้ดีแก่ใจว่าทักษะการต่อสู้ที่ดีที่สุดคือทักษะซึ่งสืบทอดกันมาในตระกูลทักษะการต่อสู้ที่สอนโดยอาจารย์ที่นี่ไม่แข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้ หลังจากนั้นพี่น้องสองคนคุยกันต่อไปจนที่สุดเจียงหยางหูก็จากไปเนื่องจากเจี้ยนเฉินนั้นได้ต่อสู้กับกาดิยุนจนเหนื่อยอ่อนและได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเพราะฉะนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะใช้แกนอสูรระดับสามเพื่อฟื้นฟูความแข็งแกร่งให้กับร่างกาย เขารู้เพียงเล็กน้อยว่าทั้งสำนักอยู่ในความสับสนวุ่นวายเกี่ยวกับวิธีการที่เจี้ยนเฉินโค่นล้มกาดิหยุนไม่มีใครในสำนักเคยได้ยินเกี่ยวกับมันแอละมันก็สร้างความตระหนกตกใจให้กับทั้งบรรดาอาจารย์และลูกศิษย์ ทุกคนคิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าเชื่อและเหตุการณ์ขนาดนี้แทบไม่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์ทั้งหมดของสำนักคากัตไม่มีใครเคยได้ยินว่าเซียนผู้ที่แข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะคนที่ขั้นสูงสุดของระดับสิบได้อย่างง่ายดายจะถูกโต้กลับด้วยใครบางคนที่อยู่เพียงระดับแปดเท่านั้นแม้ว่าเซียนจะไม่ได้ใช้อาวุธเซียนของพวกแต่เขาก็ยังสามารถเอาชนะผู้ที่อยู่ในระดับเก้าได้อย่างง่ายดายแต่นี่เป็นเพียงแค่เด็กใหม่ที่อยู่ในระดับแปดเท่านั้น ข่าวการต่อสู้ระหว่างเจี้ยนเฉินและกาดิหยุนในไม่ช้าก็ล่วงรู้เข้าไปถึงหูของอาจารย์ใหญ่ ภายในชั้นกลางของป้อมปราการในสำนักคากัตอาจารย์ใหญ่ครุ่นคิดเกี่ยวกับสถานการณ์ในขณะที่ยืนอยู่ข้างหน้าต่างที่เปิดอยู่ในขณะที่คิ้วของเขาขมวดเขาถามว่าไปอีกนอสิ่งที่เจ้ากล่าวเป็นความจริงหรือ เจียงหยางเซียงเทียนเอาชนะเซียนกาดิหยุนในขณะที่เขาอยู่ในระดับแปดของพลังเซียน แม้กระทั่งอาจารย์ใหญ่ก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่ามันในครั้งแรกและดวงตาของเขาส่องประกายระยิบระยับด้วยความอยากรู้ รองอาจารย์ใหญ่ไปอีกนอยืนยันต่ออาจารย์ใหญ่ที่อยู่ด้านหลังโดยเขากล่าวว่าอาจารย์ใหญ่ข้าได้ยินลูกศิษย์ทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ข้าไม่แน่ใจว่ารายละเอียดที่แท้จริงเป็นเช่นไรแต่ตอนนี้ในสำนักสับสนวุ่นวายผู้ฝึกตนทุกคนรวมถึงอาจารย์ได้รู้ว่าเจียงหยางเซียงเทียนนั้นเอาชนะกาดิหยุนที่มีระดับสูงขึ้นไปมีข่าวลือออกมาว่ากาดิหยุนไม่ได้ใช้อาวุธเซียนและได้ต่อสู้มือเปล่ากับเจียงหยางเซียงเทียน อาจารย์ใหญ่ลูบเคราสีขาวยาวของเขาเขาจมอยู่ในความคิดในเมื่อมีข่าวลือแพร่กระจายในวงกว้างหากปรากฏว่าเป็นจริงห้าห้าดูเหมือนว่าเจียงไปได้นำเจ้าหนูที่ดูมีลับลมคมในมาสำหรับเซียนที่ถูกโค่นล้มโดยลูกศิษย์ระดับแปดอย่างไรมันก็ไม่ง่ายนักและแม้ว่าเซียนจะไม่ได้ใช้อาวุธของเขาแต่ความแข็งแกร่งของเขาจะยังคงสูงกว่าผู้ที่อยู่ระดับสิบตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาในสำนักคากัตนี้ข้าไม่เคยเห็นผู้ที่อยู่ในระดับต่ำกว่าสามารถเอาชนะได้เลย อาจารย์ใหญ่เราควรทำอย่างไรกับสถานการณ์นี้ไม่ช้าก็เร็วบรรดาศิษย์พี่ของสำนักจะค้นหาลูกศิษย์ระดับแปดผู้ชนะเซียนและนั่นจะสร้างความลำบากให้กับเจียงหยางเซียงเทียนไปอีกนอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเคารพความเคารพที่ไปอีกนมีต่ออาจารย์ใหญ่นั้นไม่สามารถวัดได้ อาจารย์ใหญ่หันไปทางไปอีกนอและโบกมือลืมมันเสียให้พวกเขาจัดการด้วยตัวเองตราบใดที่พวกเขาไม่ได้ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เราจะไม่สอดมือเข้าไปยุ่งนอกจากนี้เราควรมีการทดสอบสำหรับพวกเขาถ้าพวกเขาไม่สามารถผ่านมันก็โยนพวกเขาทิ้งไปซะพวกเขาจะไม่มีทางที่จะเติบโตเป็นนักรบที่ดี ตอนที่ ยี่สิบห้า สอนพี่ใหญ่ชั่วพริบตาสามวันก็ผ่านไปตั้งแต่การต่อสู้ระหว่างกาดิหยุนและเจี้ยนเฉินเกิดขึ้นทุกคนในสำนักคากัตต่างรู้ดีถึงชื่อของเขาเจียงหยางเซียงเทียนตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะเดินไปไหนโดยไม่ได้ยินชื่อของเขาได้ ในช่วงสามวันที่ผ่านมาเจี้ยนเฉินใช้เวลาทุกเช้าในการสอนพี่ใหญ่ของเขาเกี่ยวกับทักษะการต่อสู้ในถ้ำ นอกจากนั้นเขาใช้เวลาที่เหลือของเขาหมดไปการบ่มเพาะพลัง แกนอสูรระดับสามส่งผลอย่างมากต่ออัตราการบ่มเพาะพลังของเขา เขาต้องการที่จะขึ้นไปถึงระดับสิบอย่างรวดเร็ว และเมื่อนั้นเขาจะได้ตัดผ่านไปยังระดับเซียน เจี้ยนเฉินรู้สึกสงสัยมากเกี่ยวกับการหลอมรวมอาวุธเซียน แต่คำอธิบายจากหนังสือกล่าวว่า เมื่อเขามีพลังเซียนมากพอในช่วงเวลานั้นอาวุธเซียนจะถือกำเนิดขึ้นในขณะที่มันยังคงอยู่ในร่างกายจนกว่ามันจะมีการเรียกใช้ อาวุธเซียนจะกลายเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งมาก ด้วยการใช้อาวุธเซียนการโจมตีก็จะรุนแรงขึ้นทวีคูณ อาวุธเซียนก็เป็นพลังงานอย่างหนึ่ง ถ้ามันแตกสลายคนผู้นั้นจะสูญเสียการบ่มเพาะพลังของพวกเขาทั้งหมด ขณะเดียวกันก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย ถ้ามันถูกทำลายมากพอนั่นก็อาจทำให้ถึงตายได้แต่อย่างไรก็ตามอาวุธเซียนนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก มันจะไม่แตกหักอย่างง่ายดายนัก เว้นแต่ฝ่ายตรงข้ามจะแข็งแกร่งกว่าพวกเขาเป็นอย่างมาก เช้าวันรุ่งขึ้นเจี้ยนเฉินลืมตาขึ้นมา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จขององค์การบ่มเพาะพลังเมื่อคืน หลังจากสามวันขององค์การบ่มเพาะพลังเซียน เจี้ยนเฉินเสริมสร้างความแข็งแกร่งและเขาคาดการณ์ว่าในเมื่อเขาผ่านไปถึงขั้นก้าวได้เขาคิดว่าในการทดสอบพลังเซียนที่จะมาถึงนั้น ไม่แน่ว่าเขาอาจจะก้าวขึ้นไปถึงระดับสิบหรือระดับเซียนได้ เจี้ยนเฉินลุกขึ้นจากเตียงของเขา เขาสวมเครื่องแบบอย่างรวดเร็วก่อนที่จะมุ่งหน้าออกจากหอพักของเขา ท้องฟ้ายังคงมืดและนักเรียนส่วนใหญ่ก็ยังคงบ่มเพาะพลังหรือนอนหลับอยู่ สนามกีฬาค่อนข้างเงียบสงบเนื่องจากไม่มีคนอยู่ภายในนั้น เพียงแค่มองไกลๆเจี้ยนเฉินเห็นผู้ฝึกฝนอยู่ที่นั่นเพียงไม่กี่คน ผ่านสนามเจี้ยนเฉินมุ่งหน้าไปยังถ้ำทันที ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เจี้ยนเฉินจะใช้เวลาทุกเช้าจะสอนพี่ชายของเขาเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการต่อสู้ อย่างไรก็ตามในโลกของเขาก่อนหน้านั้นเจี้ยนเฉินเป็นคนพเนจรและเป็นผู้เชี่ยวชาญในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นเขาจึงมีประสบการณ์การต่อสู้อย่างนับไม่ถ้วน ประสบการณ์ในการต่อสู้ของเขาไปไกลเกินกว่าอาจารย์ของสำนักนี้เสียแล้ว หากเปรียบเทียบจริงเจี้ยนเฉินมีคุณสมบัติที่จะไปสอนบรรดาอาจารย์ในสำนักคากัตได้เสียด้วยซ้ำ เมื่อเจี้ยนเฉินมาถึงที่ถ้ำเขาพบว่าพี่ชายของเขาเจียงหยางหูได้รออยู่ก่อนแล้วและขณะกำลังนั่งอยู่บนตอไม้เขาดูไร้จุดหมายในขณะที่เขากวาดสายตาไปรอบสภาพแวดล้อมของเขาด้วยความเบื่อหน่าย หลังจากเจี้ยนเฉินปรากฏตัวขึ้นอย่างเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ทันใดนั้นเขากระโดดขึ้นจากตอต้นไม้และลุกขึ้นยืนด้วยความตื่นเต้น เขากล่าวอย่างมีความสุขว่าน้องสี่ในที่สุดเจ้าก็มา เจี้ยนเฉินยิ้มพี่ใหญ่ทำไมพี่ถึงได้มาเร็วนัก เฮ้เฮ้มันเป็นนิสัยแค่เพียงนิสัยน้องสี่เริ่มในตอนนี้เลยข้าใช้เวลาทั้งวันเมื่อวานนี้พยายามที่รวบรวมความคิด นึกถึงพลังงานที่เจ้าได้กล่าวถึงในตอนเช้าของเมื่อวาน แต่ข้าก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าใจมัน อธิบายรายละเอียดซ้ำให้พี่ชายของเจ้าฟังอีกครั้งได้หรือไม่ เจียงหยางหูถามขึ้นมาด้วยท่าทางเขินอายแน่นอนข้าสามารถเจี้ยนเฉินยิ้มและตอบว่าพี่ใหญ่ข้าจะบอกท่านในวันพรุ่งนี้แต่ในวันนี้ข้าเองจะสาธิตให้ท่านดูหลังจากพูดเช่นนี้เจี้ยนเฉินหยิบกิ่งไม้ที่อยู่ข้างขาของเขา พี่ใหญ่ตั้งใจดูให้ดีจบคำพูดนี้เจี้ยนเฉินเอากิ่งไม้ที่เบาและตวัดมันเบาๆไปทางต้นไม้เล็กๆด้วยข้อมือนั้นเมื่อกิ่งไม้เล็กนั้นตัดผ่านต้นไม้เล็กๆมันทะลุผ่านไปราวกับไม่มีอะไรขวางกั้นมันดูเกือบจะเหมือนว่าต้นไม้ขนาดเล็กนั้นแต่เดิมเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา ขณะที่จ้องมองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยสายตาแปลกใจเจียงหยางหูเริ่มที่จะมีข้อสงสัยอย่างใหญ่หลวงในขณะที่ส่งเสียงพึมพำก็ได้ยินเสียงจากต้นไม้ขนาดเล็กนั้นเริ่มต้นที่จะแยกออกเป็นครึ่งหนึ่งขาดกลางตั้งแต่ด้านบนลงมา เจียงหยางหูเบิกตาของเขากว้างและรีบวิ่งไปทางต้นไม้นั้นทันทีเห็นรอยตัดที่เรียบลื่นอย่างน่าประหลาดราวกับว่ามันถูกฟันด้วยกระบี่ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อย่างแท้จริงมันช่างเหลือเชื่ออย่างแท้จริงตั้งแต่การตัดต้นไม้อย่างราบรื่นนี้โดยใช้เพียงกิ่งไม้เล็กๆเพียงแค่นั้นก็ตัดผ่านต้นไม้เล็กๆนี้ได้ ทันใดนั้นตาของเจียงหยางหูเปลี่ยนไปมองกิ่งไม้ในมือเจี้ยนเฉินเขาวิ่งไปหยิบมันเอามันไปอยู่ในมือของเขาก่อนจะมองมันไปรอบๆแต่นั่นไม่สำคัญเมื่อเขาก็เห็นว่ามันเป็นเพียงแค่กิ่งไม้ธรรมดาเท่านั้นในขณะที่เขากวัดแกว่งมันเบาๆไปที่ต้นไม้เพียงด้วยมือของเขา เมื่อเห็นเช่นนี้ความสงสัยยิ่งเพิ่มมากขึ้นเขาไม่เข้าใจวิธีการดังกล่าวการที่กิ่งไม้เล็กๆจะสามารถตัดต้นไม้ที่มีกิ่งก้านเท่าข้อมือของเขาลงได้เขาออกแรงเพิ่มขึ้นและกิ่งไม้นั้นก็หักครึ่ง น้องสี่เจ้าทำเช่นนี้ได้อย่างไรกิ่งไม้ที่อ่อนแอนี้สามารถตัดต้นไม้ขนาดเล็กลงได้อย่างไรกัน เจียงหยางหูถามออกมาความสงสัยอยู่บนใบหน้าของเขาจนเต็มไปหมด เจี้ยนเฉินหัวเราะพี่ใหญ่เพียงแค่ใช้พลังเซียนก็สามารถทำเช่นนี้ได้อย่าได้กล่าวเช่นนั้นไม่ว่าจะเป็นเข็มหรือได้เย็บผ้าพวกมันทั้งสองก็สามารถตัดผ่านต้นไม้ได้อย่างง่ายดายแน่นอนความแข็งแกร่งในปัจจุบันของข้าไม่มากพอที่จะทำอย่างนั้น อะไรคือเข็มหรือได้เย็บผ้าก็สามารถตัดผ่านต้นไม้ได้ น้องสี่เจ้ามีไข้หรือไม่นี่มันไม่สามารถเป็นไปได้เจียงหยางหูร้องออกมาด้วยความตกใจเขาไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่เจี้ยนเฉินกล่าวได้นับตั้งแต่เขาเกิดมาเขาก็ไม่เคยได้ยินเรื่องเช่นนี้มาก่อนนี่มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ เจี้ยนเฉินยิ้มตั้งแต่เจียงหยางหูระเบิดคำพูดของเขาออกมาตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเขาไม่ได้คาดหวังปฏิกิริยาที่ต่างไปจากนี้แต่เจี้ยนเฉินไม่ได้รำคาญที่จะอธิบายเมื่ออธิบายผ่านไปกว่าค่อนวันเจียงหยางหูก็เริ่มที่จะเข้าใจ เจี้ยนเฉินหยิบกิ่งไม้อีกอันขึ้นมาจากพื้นดินและกล่าวว่าพี่ใหญ่ท่านยังคงสงสัยว่าข้าสามารถใช้กิ่งไม้ตัดผ่านต้นไม้ได้จริงหรือ ลองดูอีกครั้งข้าจะสาธิตให้เห็นอีกครั้งหนึ่งเจียงหยางหูเงียบไปในขณะที่เขาให้ความสนใจไปยังกิ่งไม้ในมือเจี้ยนเฉินเขาไม่กล้าที่จะฟุ้งซ่านตอนนี้เพราะเพียงแค่นั้นมันก็เพียงพอที่จะทำให้เขาพลาดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปได้ โบกกิ่งไม้ในมือของเขาตาของเจี้ยนเฉินเป็นประกายอีกครั้งก่อนกิ่งไม้นั่นจะเปลี่ยนรูปทรงไปทำให้กิ่งไม้นั้นโค้งงอตัวค่อยจะค่อยๆยืดตรงมันบิดงอราวกับมันมีชีวิตขึ้นมาการเคลื่อนไหวของมันคล้ายกับงูมันลอยไปในอากาศอย่างช้าผู้ที่มองเห็นเท่านั้นที่จะสามารถจะอธิบายได้ว่ามันแปลกประหลาด ตาของเจียงหยางหูเบิกกว้างขึ้นจากฉากที่แปลกประหลาดตรงหน้าในขณะนี้เขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เขาได้เห็นดวงตาของเขาเบิกกว้างราวกับเห็นผีเขาไม่อยากจะเชื่อเลยมันเป็นเพียงกิ่งไม้และไม่คาดคิดว่ามันจะเคลื่อนที่ไปได้ด้วยตัวของมันเอง ตาของเจี้ยนเฉินเริ่มที่จะเปล่งประกายที่น่าตื่นตาตื่นใจในขณะที่เขาร้องพี่ใหญ่ดูให้ดีเจี้ยนเฉินคว้ากิ่งไม้นั้นได้อย่างสมบูรณ์ก่อนจะเดินตรงไปยังต้นไม้เล็กๆที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง การเคลื่อนไหวของเขาไม่ได้รวดเร็วนักในความเป็นจริงเรียกได้ว่ามันช้ามากเคลื่อนไปยังต้นไม้ทีละน้อยเขาสัมผัสกับต้นไม้กิ่งไม้ซึมผ่านเข้าไปในต้นไม้อย่างช้าๆจนกระทั่งมันเสียบลึกผ่านทะลุต้นไม้ไป เจียงหยางหูได้แต่ตกตะลึงในความเงียบขณะที่เขามองไปยังต้นไม้ที่ทะลุผ่านเขาอ้าปากกว้างชนิดที่ว่าพอจอจะยัดไข่ไก่เข้าปากได้เลยทีเดียวดวงตาของเขาเต็มไปด้วยท่าทีเหลือเชื่อ น้องสี่เจ้าทำเช่นนั้นได้อย่างไรเจียงหยางหูตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวแม้หัวใจของเขาจะเต้นกระหน่ำอย่างรุนแรงขณะที่สายตาของเขายังคงจับจ้องไปยังต้นไม้ ด้วยรอยยิ้มจางๆเจี้ยนเฉินตอบว่าพี่ใหญ่ความจริงแล้วมันไม่ได้ยากที่จะทำเช่นนี้ตราบใดที่ท่านผสานพลังเซียนของท่านกับกิ่งไม้แล้วแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่กิ่งไม้ปกติมันก็สามารถเป็นอาวุธที่คมได้ถ้าหากเราแข็งแกร่งมากพอกิ่งไม้นั้นก็สามารถตัดผ่านอย่างง่ายดายราวกับใช้กระบี่เหล็ก ผสานพลังเซียนและกิ่งไม้คิ้วของเจียงหยางหูขมวดเข้าหากันท่ามกลางความสนใจนั้นเขาพึมพำทันทีที่เขาคว้ากิ่งไม้บนพื้นและทำตามคำแนะนำของเจี้ยนเฉินเริ่มที่จะผสานพลังเซียนลงบนกิ่งไม้ ปังในเวลานี้เองขณะที่พลังเซียนสัมผัสกับกิ่งไม้กิ่งไม้นั้นก็ระเบิดออกและแอร์ตกออกเป็นชิ้นๆกลางอากาศ พี่ใหญ่พลังเซียนของท่านรุนแรงมากเกินไปดังนั้นกิ่งไม้ที่เปราะบางจึงไม่สามารถทนทานได้นอกจากนี้ท่านยังไม่เชี่ยวชาญในการควบคุมพลังเซียนให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมโปรดจำไว้ว่าเมื่อท่านผสานพลังเซียนเข้าไปในต้นไม้ท่านจะต้องเปลี่ยนพลังเซียนให้กลายเป็นพลังงานที่ไม่รุนแรงเจี้ยนเฉินเอ่ยสอน ได้ยินเช่นนั้นเจียงหยางหูเต็มไปด้วยปริศนาน้องสี่มีวิธีอะไรที่สามารถเปลี่ยนพลังเซียนให้กลายเป็นพลังที่อ่อนหยุ่น การเปลี่ยนพลังเซียนเป็นพลังงานอ่อนหยุ่นก็เพียงแค่หนทางต่างๆที่ใช้มันพยายามที่จะอธิบายความลึกลับนี้ต่อไปมันก็ไร้ประโยชน์ท่านจะเข้าใจด้วยตัวของท่านเองพี่ใหญ่เริ่มต้นจากวันนี้เมื่อใดก็ตามที่พี่มีเวลาว่างลองผสานกิ่งไม้ด้วยพลังเซียนของพี่วิธีนี้จะเป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้กับพลังเซียนในอนาคตหากพี่สามารถเข้าถึงระดับที่ข้าแสดงให้พี่เห็นในวันนี้ได้มันจะเป็นประโยชน์มากต่อการบ่มเพาะพลังของพี่เจี้ยนเฉินอธิบายราวกับว่าเขาเป็นอาจารย์ที่กำลังสอนลูกศิษย์ของเขา อย่างไรก็ตามเจี้ยนเฉินรู้ว่าถ้าเจียงหยางหูต้องการที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาได้แสดงให้เห็น เพียงแค่พยายามที่จะทำให้กิ่งไม้ที่อ่อนแอนั้นแข็งแกร่งพอที่จะทะลุต้นไม้เล็กๆมันชี้ชัดว่าย่อมไม่อาจสำเร็จได้ในระยะเวลาอันสั้น นี่คือความลึกลับของพลังเซียนและหากปราศจากการฝึกฝนที่เพียงพอ เจียงหยางหูไม่มีทางที่จะสามารถผสานทั้งสองเข้าด้วยกันได้ การที่จะเปลี่ยนกิ่งไม้ธรรมดาให้กลายเป็นกระบี่เหล็กนั้นมันไม่ง่ายเลย การผสานพลังเซียนกับกระบี่เหล็กมันจะง่ายกว่า ขณะที่กระบี่เหล็กจะสามารถรองรับพลังเซียนได้มากกว่า ในขณะที่กิ่งไม้นั้นไม่แอละมันต้องอาศัยการควบคุมพลังให้กลายเป็นอ่อนหยุ่น เจียงหยางหูพยักหน้าและหลังการทำสมาธิ บางครั้งก็หยิบกิ่งไม้ขึ้นเพื่อลองอีกครั้ง อย่างไรก็ตามโดยไม่มีข้อยกเว้น ทุกครั้งที่เขาได้พยายามมันจะกลับกลายเป็นความล้มเหลว เขาไม่ประสบความสำเร็จแม้แต่ครั้งเดียว จนที่สุดแล้วเขาก็ยังไม่สามารถผสานพลังลงไปในกิ่งไม้ได้ ทุกครั้งที่ถ่ายเทพลังลงบนกิ่งไม้นั้น มันจะระเบิดดูเหมือนว่าจะไม่สามารถทนแรงพลังเซียนของเขาได้ เจี้ยนเฉินยืนอยู่บริเวณด้านข้างและเฝ้าดูการฝึกฝนของเจียงหยางหู และในเวลาเดียวกันเขาก็ยังคงที่จะสอนพี่ชายของเขาเป็นระยะ ตลอดจนกระทั่งดวงอาทิตย์ขึ้นมาเหนือกว่าพวกเขา เจี้ยนเฉินก็เพียงแค่เดินออกมา โดยมีเพียงเจียงหยางหูคนเดียว ในขณะที่เขายังคงพยายามที่โดยไม่หยุด ถัดจากเขาแล้วบนพื้นดินก็มีกองกิ่งไม้ที่หักอยู่จำนวนมาก